เอาละค่ะกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะเอาล่ะถึงช่วงนี้นะคะอย่างที่ซอเคยเล่ามาครั้งหนึ่งว่าเราจะนำเรื่องราวของคลิปวิดีโอ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
คือจะเป็นคลิปต่างๆที่คุณมา cover การร้องเพลง หรือว่าที่โด่งดังใน YouTube หรือว่าจะเป็นกระแส
ค่ะ อืม
ต่างๆก็ตาม เราจะเห็นปุ๊บเราจะนำมาชมให้ชมกัน แล้ววันนี้นะคะจิ๊กซอว์ก็ไปดูคลิปคลิปหนึ่งมา
ค่ะ อา
ซึ่งรู้สึกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่แบบเขาไม่ได้เป็นศิลปินไม่ได้เป็นดารานะ แต่เขาเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีการรักในการร้องเพลง
ค่ะ
หรือเสียงเพลง
ค่ะ
แล้วก็มารวมตัวกันในการ cover เพลงต่างๆของศิลปิน
อา ทำให้หลายคนเนี่ยชื่นชอบและติดตาม
ถูกต้องคือเป็นคู่ผู้ชายผู้หญิงนะคะผู้ชายเนี่ยจะเป็นคนดีดกีตาร์ที่เขาเรียกว่าเทพอ่ะ
อืม ค่ะ อา
เอ้ยเขาเก่งมาก
เก่งขั้นเทพอา
ใช่ แล้วผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนร้อง และเสียงของเขาจะ
อ๋อ
smooth กัน
พอมารวมกันก็เมพขิงขิง
โอ้โหแม่ขิงขิงเลยนะคะ งงใช่ไหมเทพจริงๆนะคะ
<laughs> เทพจริง
แน่นอนนะคะว่าใครหลายๆคนเข้าไปชมเนี่ยเขาบอกว่า โอ้โห คนชมเยอะแฟนคลับเยอะมากมายเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
มีกระแสติดแบบทาง YouTube อะค่อนข้างจะเยอะมากว่าพูดถึงคู่นี้ว่าถ้าอยากจะดู cover ต้องดูคู่นี้เลยนะ
อา
วันนี้ก็เลยนำมาฝากกันเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่นำมา
ค่ะ
cover กันเป็นเพลงอมจงเงยของพี่แสตมนะคะซึ่งเพลงนี้ค่ะ
อา ค่ะ
cover โดย A และ Eve นะคะจากวงนี้นั่นแหละ ชื่อของวงของเขาเลยคือ เอ เอฟ นั่นเองนะคะแต่ว่าเขาจะมีวิธีการร้องการดีดกีตาร์ยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆแค่ฉันมองคุณยังไม่ค่อยชัดเงยหน้าสักนิดให้ฉันมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนักสักวินาทีอยากเห็นหน้าแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาแล้วเล็งนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่างต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา อ้อมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอย paranoid น้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้อง
เฮ้ย
มองตาไม่ใช่มองจอ
ชอบอ่ะ งั้นเอาเป็นว่าถ้าคาถาผมไม่สำเร็จสารรูปอย่างผมไม่สำเร็จไม่สำคัญสารภาพผมมันแค่สมวานที่คิดว่ารักแท้แค่เริ่มมองตามมาสำคัญกว่าซ้ำมากันซ้ำมาติ่ง in my eye มันน่าค้นหาว่าซ้ำมาสูงที่ข้างกาย สมการแค่ x y แค่สองทีกำลังดีหารด้วยไอ้ยะ x ตายก็นอกเรื่องก็ตั้งใจไอ้เรื่องทะเลนทะลึ่งอาคิดไม่ถึงจริงๆผมขี้อายแค่คุยกันแบบพี่ชายน่ารักอย่างคุณใครเป็นแฟนก็คงพุ่งตายคิดถึงกันให้วุ่นวายตะลึงตะลึงตึงตะลึงตะลึงตึงตามลายอนาคตอะไรกายมายืนตรงหน้าไม่เงยแล้วงั้นจะเสียใจนะ
แต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาแล้วเล็งนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัว เราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่างต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้น
เอ๊ะเป็นไงบ้าง
อ่าร้องนะร้องเดี๋ยวดีด
เออเจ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 อเราไม่ได้ <laughs> นี่ต้องบอกนะว่าคู่นี้นะคะเป็นกระแสแบบ
<laughs> ค่ะ
โอ้โห Talk of the Town หลายๆคนรู้จักกัน เอ if เอ
อืม
if อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเขาจะมีการ cover เพลงของศิลปินเยอะนะคะใครที่อยากจะชมก็ลองคลิกให้ดู
อืม
YouTube ก็แล้วกัน คลิกว่า เอ if นะคะ
น่ารักด้วยนะเสียงเขาเพราะมากเลยนะคะฟังแล้วก็แบบอืมเพลงร้องเพลงอื่นต้องเพราะอีกแน่ๆเลยอืม
น่ารัก ใช่แล้วนะคะ เคลิบเคลิ้ม ใช่แล้วก็ลองไปดูติดตามผลงานของพวกเขากันได้นะคะ วันนี้ก็นำตัวอย่างมาฝากกันนะเอาละมาถึงช่วงเวลาของการแจกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ถึงแล้วเหรออุ้ยให้แล้วเหรอขอบคุณค่ะอ้าว
ถึงแล้ว เออยัง ยังไม่ได้ตั้งคำถามเลย
อ๋อไม่ได้ให้เราเหรอ
ไม่ได้ให้นะคะ
ให้คุณผู้ชมใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะ
อ่า
ใครอยากจะได้นะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ วิทยุตัวนี้นะคะ วันนี้ค่ะ เตรียมโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บ
อ่ะ
คำถามของเรา
ค่ะ
คำถามของเราถามว่า
ว่า
ว่า <laughs> ตื่นเต้นมาก
<laughs>
ว่าวิทยุตัวนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร
ค่ะ ง่ายไปปะเนี่ยจิ๊กซอ
คือ คือบอกไปแล้วอะคือจำได้ง่ายมากชื่อของเขาเนี่ย
ว์ ชื่ออะไรเนี่ยกล้องก็ทำให้เห็นเห็นอยู่อ้าว
ชื่ออะไรนะคะ ถูกใครที่โทรมาสายแรกตอนนี้เลย
ค่ะ
รับไปทันที เราให้ไปเลยเครื่องหนึ่ง
ให้ไปเลย
ให้ไปเลย คือแค่ตอบว่าชื่ออะไรเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมคะโทรเข้ามาเลยนะคะหมายเลขอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะศูนย์
ค่ะ
สอง หก หก เก้าขออภัยเบอร์ของเราใช่ไหม
เบอร์ของเรา
ศูนย์ สองเก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สอง นะคะแล้วก็ศูนย์
ค่ะ
สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สาม นะคะโทรเข้ามาได้เลย
ใช่แล้วนะคะ สองเบอร์นี้เลย โทรเบอร์ไหนติดก็โทรมาเลย
ตอนนี้นะคะเราแจกเลยนะคะสำหรับนะคะวิทยุที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะรับรองว่าสีสันโดนใจ
ใช่แล้ว ค่ะ สายเดียวสายแรกเท่านั้นที่ตอบถูกนะคะว่าวิทยุตัวนี้ชื่อว่าอะไร
มากๆ ชื่ออะไร
โอ้ไม่ยากอะ่ะ
ค่ะ
คือเราบอกกันไปตั้งแต่ต้นชั่วโมงละ
ใช่นะคะแล้วก็พูดบ่อยมากย้ำบ่อยมากเลยนะคะเอาล่ะถ้ามีสายส่งสายเข้ามาได้เลยนะคะขอสายแรกสายเดียวหาจังหวะให้ถูกนะคะคุณผู้ชมเวลาโทรเนี่ยต้องมีทริคในการโทร
นะ ใช่แล้วนะคะ ต้องมีทริคในการโทร
เพราะว่าถ้าสิบสายโทรเข้ามาพร้อมกันมันก็ไม่ติดนะคะอืม
ไม่ติดนะ สายชนกันไง ใช่ไหมล่ะแต่วันนี้
ใช่นะคะต้องหาเวลาแบบว่าพอวางปุ๊บโทรเลยอะไรอย่างนี้นะคะอืม
โทรเลยอะไรอย่างนี้นะ แต่ต้องบอกว่าเราไม่ได้มาขายด้วยนะ ไม่ต้องเสียเงิน คือคุณแค่โทรเข้ามาตอบคำถามอะเราให้ไปแล้วอะตัวหนึ่งแล้วก็เลือกสีได้ด้วย
ใช่แล้วนะคะ ให้เลือกเลยเนี่ยมีสีสีอยู่ตรงหน้านี้นะคะสีขาวสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีดำนะคะใครชอบสีไหนนะคะโทรเข้ามาเลยค่ะตอบว่าวิทยุที่อยู่ตรงหน้านี้ชื่อว่าอะไรนะคะเราแจกกันให้ไปเลยนะคะวันนี้นะคะเป็นของรางวัลสุดเซอร์ไพรส์นะคะในรายการของเราผู้หญิงคิดเป็นค่ะ
ให้เลือกเลย ค่ะ อืม ค่ะ คือเอามาเป็นของขวัญของรางวัลให้กับผู้ชม ที่ติดตามรับชมเป็นแฟนรายการของเราแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ ถูกต้อง
เอ้ย ฉันอยากจะได้ ฉันแบบ เออเอาไปฟังวิทยุ โอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วสายนี้มาแล้วนะคะ
มาแล้วค่ะ
ชื่อว่าคุณนก
คุณนกค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน ก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล คุณนกได้ยินไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ
คุณนกโทรจากจังหวัดไหนคะ
พัทลุงค่ะ
พัทลุงเอาล่ะ
พัทลุงอืม
คุณนกได้ยินคำถามเราแล้วใช่ไหมว่า
ซักค่ะ
วิทยุตัวนี้ชื่อว่าอะไร
ซักค่ะ
ซัก
ซัก
ซักถูกไหมคะ
อืม ไม่อยากให้ตอบถูกเลยอ่ะ
ไม่จริงนะไม่อยากให้เหรอ
<laughs> แต่ว่าถูกใช่ไหมล่ะอ่า
อ่าถูกต้องโอ้โห ถูกต้องแล้วนะคะ ชื่อว่าซักเรดิโอนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
คุณนกตอบถูกแบบนี้เราแจกกันไปเลยนะคะหนึ่งเครื่อง
คุณนก คุณนกอยากได้สีไหน
อยากได้สีดำค่ะ
อ่า สีไหนก็ได้
สีไหนก็ได้ เดี๋ยวคุณนกบอกชื่อที่อยู่ไว้เลยนะคะหลังไมค์ใช่แล้วนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม
อ่ะ กับทีมงานเลยนะคะได้เลยเดี๋ยวเราจะส่งให้ถึงที่เลย
อยากได้สีดำค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณนกมากค่ะ
ค่ะ ติดต่อทีมงานเลยนะ
ค่ะ
ค่ะเป็นไงล่ะ
คะแหม่เป็นยังไง บอกแล้วใช้ทริคของดิฉันไง
ง่ายปะล่ะ อ๋อเหรอ
<laughs>
เอาล่ะคุณผู้ชมท่านใดที่โทรไม่ติดไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะมีมาแจกกันทุกๆวัน
ค่ะ ใช่
เอ
อะ ทุกวันเลยเหรอ
อ เออ ช่วงนี้เรามีทุกวันโปรโมชั่นนิดนึง
อุ๊ย งานต้องติดตามนะคะช่วงท้ายรายการของเราว่าแต่ละวันเนี่ยเราจะมีแบบว่าคำถามอะไรหรือว่าบางวันให้เลยก็ได้อ่า
ใช่ ให้เลยก็ได้ คือใจดีไง อะไรอย่างนี้นะคะ
นะคะต้องรอติดตามกันนะว่าเราจะมาแจกกันไปอีกถึงเมื่อไหร่อืม
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะต้องขอขอบคุณกับซักเรดิโอด้วยนะคะ ที่อุตส่าห์นำวิทยุสวยๆแบบนี้มาให้เราแจกคุณผู้ชมกันนะคะ
ค่ะ
และเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะได้อยู่ก็ติดตามทุกๆวันด้วยกันแล้วกันเพราะว่าคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับวิทยุของเราไปในวันใดวันหนึ่งก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นะเอาล่ะครบเรื่องวันนี้สบายใจได้แจกอะ
อ่า
<laughs> คือได้แจกแล้วสบายใจ
<laughs> แต่ถ้าได้เองจะสบายใจกว่า
สบายใจกว่า <laughs> แม่ไม่โทรแม่ไม่โทร
<laughs> อ่า
อะไรอย่างงี้
ค่ะ
อ่ะครบเครื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้กับเรื่องราวต่างๆที่นำมาฝากกันนะคะอย่างที่บอกว่าจะนำมาฝากกันทุกๆวันติดตามด้วยก็แล้วกันนะคะช่วงเวลาแบบนี้
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการผู้หญิงคิดเป็นแล้วนะคะ
อืม
เราคงต้องจากลากันไปแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะ เสื้อผ้าพิธีกรสวยๆค่ะ จากร้าน Eco Flower Indie Punkberry I Am Pie และร้านไนซึเกะค่ะ
ค่ะ ดอกไม้สวยนะคะจากมิสลี่ค่ะ คุณโกพระรามสองนะคะ และช่างธนาจะประกบซินดี้กรุ๊ปค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย ซี ดี Call Center คิดถึง ซี ดี ที่นี่เบอร์เดียว